ครับ มีเสียงพระองค์หญิงนะฮะ ขอพูดตามเสียงพระองค์หญิงนะฮะ <coughs> เพราะว่าคงจะจำกันได้ หากสิ่งนั้นเป็นเสียงของพระองค์หญิงจริง ในขณะที่ทำงานก่อสร้างนะฮะ ณ ขณะที่ทำงานก่อสร้างมีการวางยา นะ ผมไม่แน่ใจน่าจะปีที่แล้วหรือเปล่านะ เหมือนการใช้ปมอารมณ์ของการเล่นยาครับ ปมอารมณ์ของการเล่นยาเพื่อที่จะฝังโปรแกรม และมีการอ้างว่าเป็นในหลวงพระองค์ท่านว่า สุขภาพไม่ดียังอยากจะเล่นยานะ สองนะฮะเสียงพระองค์ภา หลังจากที่พระองค์ภาหมดสติเนี่ยไม่นานนะฮะ มีเสียงพระองค์ภาเข้ามานะฮะ ตอนนั้นนะเหมือนกำลังที่จะดันโปรแกรมขึ้น ตอนที่มีการวางระบบเรื่องการเล่นยาครับเหมือนการใส่ตัวบางอย่างมาในตัวผม ควบคุมให้เล่นยาเพื่อง่ายในการทดลอง จากนั้นได้ยินเสียงพระองค์ภาว่าถ้าหยุดเล่นยาจะดูหล่อนะเนี่ยเหมือนเป็นการกลับโปรแกรมระบบในตัว เหมือนพูดอีกแบบหนึ่ง เหมือนพระองค์ท่านพูดอีกแบบหนึ่งให้เราเหมือนว่าเฮ้ยมีความรู้สึกว่าปลื้มปิติ <coughs> นะแต่สุดท้ายระบบมันเกิดกลับกัน ระบบมันเกิดกลับกันแล้วก็มีการปั่นหลากหลายรูปแบบครับ คล้ายปั่นใช้ตัวให้เรานั้นเดินคุยคนเดียวเหมือนนั่งเล่นหน้าเครื่อง การสร้างตัวต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเสียงพระองค์ภาก็ว่าคำที่หาส่วนใหญ่เนี่ย คำที่หาส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากไอ้ตัวนี้แหละนะเหมือนการปั่นหาคำการปั่นหาคำต่างๆนี่คือพระองค์ภาเหมือนการหาคำแล้วก็รายงานไปยังพระมหากษัตริย์นะครับ เรื่องนี้มันมีเยอะกว่านี้ครับมันเป็นการแยกชั้นคลื่นในประเทศชาติเชื่อมต่อประชาชนคนไทยและวางจัดการบริหารแต่ละเขตแต่ละจุด และหาว่าผมไม่ดีมันไม่ใช่ หลังจากนั้นเสียงพระองค์หญิงว่าไอเบลมึงแล้วนะ เหมือนพระองค์หญิงพูดกับลูกน้องของตัวเองนะว่าไอเบลมึงแล้วนะ ไอเบลเนี่ยคนของพระองค์หญิงว่า คำนี้ข้าพเจ้าก็อธิบายได้นะพระเจ้าค่ะคำนี้ข้าพเจ้าก็อธิบายได้นะพระเจ้าค่ะนะ พระองค์หญิงว่าอ๋อเรื่องผัวเมียว่าทางตระกูลนิยมเนี่ยทางตระกูลนิยมเนี่ยเป็นคนจ้างของไอ้พวกนี้นะส่วนคนที่คุยมึงคุยกูกับพระองค์หญิงเนี่ยบอกว่าในหลวงสั่งให้ปั่นว่าตัวแยกพระองค์ทีนั้นอยู่ในตัวผม นะ ไม่ใช่มันมีเยอะกว่านั้นนะครับ มันเป็นการสร้างตัวแบ่งส่วยแต่ละเขตสร้างตัวจับคู่ผัวเมียมีอะไรกัน สร้างตัวแบ่งแต่ละเขตโยกย้ายต่างๆการทดลองทางการแพทย์นะ การทดลองสร้างตัวหลากหลายรูปแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องผัวเมียนะนี่มันคือการขายชาติ การหาเหยื่อเนี่ยเป็นทาส เหมือนการค้ามนุษย์ครับหาเหยื่อในการทดลองแสวงหาผลประโยชน์ของพวกท่าน มันไม่ใช่แค่เรื่องผัวเมียแต่นี่มันกินไปมากกว่าแสนล้านแล้วนะครับ การสร้างตัวสนามไฟฟ้าภายในนะใครเป็นผู้บงการหรืออยู่เบื้องหลังเรื่องนี้